วันนี้นะคะจะมารีวิวการ์ดปิกาจูกันค่ะ เป็นการ์ดโปเกมอน XY นะคะ นี่มันก็จะมาเป็นซองให้เราลุ้นแบบนี้ แล้วมันเฟิร์นก็ทำหลุดมาอันนึงนะคะ ระหว่างแกะก็เลยเอามาโชว์นะคะ นี่เป็นผีเสื้อชื่อ อันนี้นะคะ ตอนยังไม่มีวิวัฒนาร่างมันชื่อว่าโคฟูไลเวลหกร้อยหกสิบห้าไม่รู้อันนี้มันเป็นเลเวลหรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้พอวิวัฒนาการก็เป็น วีวินองวีวิยง วีวิยอง นะคะเวล เลเวลหกร้อยหกสิบหก น่าจะเลเวลเลยค่ะ โปเกมอน XY นะคะมันชอบมากเลย <laughs> เป็นดูอยู่นะคะโปเกมอน XY นี่ก็ซื้อมาจัดเต็มค่ะ นี่มันจะมาเป็นแพ็คคู่แบบนี้นะคะ แถมมากับ แคมปัส นี่เขาก็จะแปะมาให้ข้างหลังนะคะ มี หนึ่งถุงมีให้สองสองใบค่ะการ์ด ก็ซื้อมาสี่ถุงค่ะ ก็เป็นแปดใบนะคะ ก็จะมีถุงหนึ่งที่เป็นเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมากับเจ้าตัวผีเสื้อนี้ค่ะ วิวิยอง <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่นะคะ ตัวที่มันได้มาตอนแรก นี่ตัวนี้ก็จะเป็นโคฟูไล แล้วก็พัฒนาร่างเป็นวิวิยอง ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ นี่ วิวัฒนาการ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันเลย นี่ค่ะ ลุ้นกัน ตอนนี้โปเกมอนโกกำลังฮิตมากเลยใช่ไหมคะเลยมาแปะแกะการ์ดโปเกมอนอ๋อตัวเดิม อันนี้มันอยู่ในถุงเดียวกันด้วยนะคะเนี่ย เอาไปให้พี่ฟองดีกว่า <laughs> คนละใบ ดูสิคะ เหมือนกันเด้
จะแพ็คมาทำไมเหมือนกันใช่ไหม
นั่นสิคะ มันอยู่ถุงเดียวกันด้วยนะคะ
โอ้ยคนแพ็คนี่
นี่ค่ะ มาดูสิคะ
ไหนครับ ขอ
เหมือนกันเด๊ะเด๊ะ
โอ้โอเคเหมือนกันมาก
ฝาแฝดค่ะ
เปิดถ่ายเองเลยนะลูกรู้เลย
นี่ค่ะ ต่อไปคู่ต่อไปค่ะ มาเชิญค่ะค่ะ นี่ค่ะ คู่ต่อไปที่อยู่ในถุงเดียวกันนะคะ อย่าบอกนะคะว่าจะเหมือนกันอีก โอ้อุตส่าห์ซื้อมา จะนี่นะคะเขาเขียนตรงซองไว้ว่า ห้ามพลาดรีบสะสมให้ครบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แบบก่อนสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ นี่วันที่ยี่สิบหกพอจะครบไหมคะเนี่ย อุ้ยอันนี้หลุดแล้ว อย่าได้ตัวเดิมเองนะ ตัวอะไรเอ่ยทิ้ง อยากได้การ์ดทองอะค่ะ ดูสิคะ มันจะมีให้สามสามแบบนะคะ การ์ดปกติการ์ดเงินการ์ดทอง โอ้ยอยากได้ การ์ดทองนี่ต้องเป็นตัวเก่งมากเลยใช่ไหมคะเนี่ยตรินอู้อีวุย นี่ค่ะอีวุย อีวุยเลเวลร้อยสามสิบสามพัฒนาร่างเป็น รับเฟีย เลเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบอู้น่ารัก <laughs> นี่นะคะต่อไป อยู่ในแพ็คเดียวกันนะคะ อย่าตัวซ้ำนะคะ อันน่ะ แพ็คเดียวกันตัวเหมือนกัน สุดยอดค่ะจะให้มาทำไมคะเนี่ยสองอัน อะไรเราก็คิดว่าสองอันมันต้องต่างกัน
มือแม่นมากเลยนะครับคุณเฟิร์น
หรือว่าเขาจะทำให้มันเหมือนกันทุกอันนะคะเนี่ย
สองสาม
ดูสิคะตรงตัวโปเกมอนมันจะเงาเงาด้วยนะคะน่ารักมากเลย นี่ค่ะพ่อเฟิร์นเอาไปแบ่งกับพี่คนละอันนะคะ
ได้ครับผม
ดูสิเหมือนกันเด้เลยอะสี่อันอะ
ไปเก็บเงินพี่อีกห้าบาท
ค่ะค่าการ์ด
ได้ครับ
<laughs> แต่ว่าทั้งถุงมันสิบบาทอะ นี่แพ็คต่อไปเหมือนกันแน่นอน ไม่นะ อย่างนี้จะซื้อให้ครบร้อยสี่สิบสี่ตัวก็ต้องซื้อร้อยสี่สิบสี่ถุงนะสิคะ
มันก็ไม่แน่ค่ะลุ้นไปลุ้นมาอาจจะซ้ำกันอีก
ตัวนี้อะไรอ่ะเป็นคุณแจ ไม่ได้การ์ดเงินหรือการ์ดทองเลยอยากได้ อันนี้เป็นโปเกมอนนะคะไม่ได้วิวัฒนาล่า เครฟฟี่เครฟฟี่ ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ หนึ่งร้อย เจ็ดร้อยเจ็ด เลเวลมันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย โหเท่ากันเป๊ะเลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงค่ะถ้าเหมือนกันอีกดิเออ คือกะให้แบบคนมีพี่น้องจะได้ไม่ต้องแย่งกันใช่ไหมคะเนี่ย เล่นเอามาให้เสมือนกันเป๊ะเลย นะคะไม่ยอมให้แกะ เจเรน นั่นเลยค่ะ หนึ่งซองหนึ่งแบบสองแผสองอันค่ะ
โอ้
โธ่ เออถ้าเกิดได้การ์ดทองก็ได้การ์ดทองสองอันนะสิคะ ไม่นะ โอ้ ขอโทษค่ะ มือชนกล้องกระเด็น
พังไหมคะ
<laughs> ไม่พังค่ะ
ตากล้องมือใหม่พังไหมคะ
ไม่พังค่ะ ไม่พัง ขอโทษนะคะ คุณดูเวียนหัวไหมคะ นี่ค่ะ สองแพ็คต่อไปและแพ็คสุดท้ายนะคะ ทำอีกแน่นอน อู้คราวนี้เป็นวิวัฒนาการร่างค่ะ ไม่นะ อีอุย ได้อีอุยสี่ใบค่ะพ่อ
โอ้โหจะเอามาทำไม
แบบเดียวกันเด้ค่ะ ไม่นะทำไมมันดวงดีขนาดนี้ เฮ้ย มันไม่ได้แบบหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่งแบบแล้วค่ะ นี่ บิกาจู
โอ้
บิกาชู
ได้ปิกาจูด้วย
แบบวิวัฒนาร่างอะค่ะ yes อย่างไรก็ได้ดีๆกับเขาสักใบ
เย้
ไออีวีมีสามอันค่ะ ให้พ่ออันนึง ให้พี่อันนึง ให้มันอันนึงนะคะ เย้ แต่บิกาจูมันเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ บิกาชูเวลยี่ห้า พัฒนาร่างเป็นโลชู ยี่สิบหก สุดยอดค่ะรีวิว ถ้าอย่างนั้นมันก็มีถุงที่มันไม่เหมือนกันหนึ่งถุงนะคะ นี่แบบซ้ำนะคะให้ดูค่ะ วีวียองสองใบ อีวีสามใบ นี่ชื่ออะไรนะ เครฟเครฟฟี่ สองใบ พิคาชูหนึ่งใบ เป็นตัวที่เวลน้อยที่สุดด้วย ยี่สิบห้ากับยี่สิบหก นี่น่ารักมากเลยดูสิ พิคาชู เย่ โอ้ยแต่พรุ่งนี้ต้องเอาการ์ดเงินกับการ์ดทองให้ได้เลยนะคะพ่อ เนี่ยดูสิคะ
ซื้ออีกใช่ไหมคะเนี่ย
ซื้ออีกสิคะ
ใช่
นี่การ์ดเงินแบบสวยมากต้องเป็นตัวเก่งมากแน่เลย นี่การ์ดทอง อ๋อ การ์ดเงินกับการ์ดทองมันเป็น การ์ดเงินเป็นพัฒนาร่างเมกานะคะ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องใน X Y Z อะยังไม่ได้ดู แต่เห็นพี่เปิดให้ดูอยู่ ตอนนี้เป็นวิวัฒนาการแบบปกติ ถ้าเป็นการ์ดปกติ การ์ดเงินคือวิวัฒนาร่างเมกา การ์ดทองอะไรอะ โปเกมอนมานา มาบา อะไรสักอย่างนะคะ ไม่รู้จัก <laughs> อย่างไรก็ได้วิกาชูแล้วนะ รู้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ